จัดให้จัดให้และจัดให้ครับคอมสตรีมมิ่งเล่นเกมกับงบประมาณ สามหมื่น กลางกลาง สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน วันนี้จัดให้เน้นๆกับ Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ตัวยอดนิยมร่างจำแลงของ Core ไอ เก้า ครับผม ไอ สาม สิบสาม ห้าร้อย การ์ดจอตัวใหม่ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti GDDR หก X เจ้ายี่ห้อไหนเลือกได้เลย RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ สเปคจะเป็นยังไง ความแรงจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกับจัดให้จัดให้และจัดให้กันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG และรายการจัดให้จัดให้และจัดให้ครับ กลับมาครั้งนี้จัดให้เนียนๆกันราคา สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน หรือประมาณ สามหมื่น กลางๆ ขึ้นกับคุณจะปรับแต่งสเปคแบบไหนอย่างไรนะ แต่ guideline ในวันนี้กับจัดให้จาก ADBIG นะครับ เลือกใช้เป็น ซี พี ยู ครับ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ในรหัส สิบสามห้าร้อย ครับ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เป็น ซี พี ยู เบอร์ที่หลายๆคนพูดถึงกันเป็นอย่างมาก อย่างช่วงในงาน Commart ที่ผ่านมาคนถามถึงเจ้า ซี พี ยู ตัวนี้เยอะมากในคอมเซ็ตครับ เนื่องจากว่าเป็น ซี พี ยู ที่มี core สูงมาก สิบสี่ core ครับ ยี่สิบ thread ร่างทรงของตัว Core ไอ เจ็ด ใน gen ก่อนๆเลย รวมถึงความแรงของเขาเทียบได้กับตัว Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด กันเลยนะครับ เรียกว่า โอ้โห แรงหูดับตับไหม้มากๆ ซี พี ยู ตัวนี้จุดเด่นคือเป็น Hybrid ซี พี ยู มี Thread Director ในตัวนะครับ คุณสามารถที่จะใช้เล่นเกมพร้อม stream ได้สบายๆ ในงบประมาณของ ซี พี ยู เนี่ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทได้ตัวแรงแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเมนบอร์ดที่จับเข้าคู่กันเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนแนะนำเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ใช้ชิปเซตเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ นะครับ จะเป็นตัว M หรือตัวธรรมดาก็ได้นะครับตัว บี เจ็ดหกศูนย์ เนี่ยก็จะเหมาะเหม็งอย่างยิ่งกับตัว Core ไอ ห้า เบอร์นี้นะครับ เพราะว่าจะมีคุณสมบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรมที่รองรับบัสสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่เรียกว่าครบครัน ขับเคลื่อนกับตัว ซี พี ยู ตัวนี้ได้ดีมากๆครับ ส่วนของตัวแรมจัดมาให้เป็น Standard ครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ กันแล้ว สิบหก กิกะไบต์ หลายๆคนบอกไม่พอครับต้อง สามสิบสอง กิกะไบต์ เท่านั้น จะเป็นตัว ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ จะได้คุมราคาไว้ไม่สูงจนเกินไป แต่ถ้าคุณมีงบเพิ่มเติม คุณขยับไปเล่นเมนบอร์ดและแรมที่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ได้เช่นกัน เพราะราคาตกลงมาเยอะแล้วในปัจจุบันนะครับ แรมก็เลือกใช้ได้หมดเลย Kingston Corsair นะครับ หรือยี่ห้อดังๆ ADATA Colorful ได้หมดตามแต่งบและชอบใจกัน แต่ในสเปคนี้ผมเลือกเป็น Kingston มาให้นะ ในฝากฝั่งของการ์ดจอครับ แนะนำเป็นการ์ดจอตัวใหม่ที่เรียกว่าแรงแบบตีบวกขึ้นมาเลยนะครับ กับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ปัจจุบันนี้มีขายทุกยี่ห้อแล้วสำหรับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti จุดเด่นของเขาคือ RAM แปด กิกะไบต์ นะครับในตัวนะ และจะเป็นมาตรฐานของ RAM ในรูปแบบ GDDR หก X ได้ความแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti เดิมเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมดีขึ้นเกมอย่าง ทู เค เนี่ยเล่นได้หมดครับ ยกตัวอย่าง Call of Duty ยกตัวอย่าง Resident Evil สี่ ปรับ ทู เค กราฟิกวิ่งกระจุยกระจายลื่นไหลแน่นอนครับและตัว SSD ผมแนะนำเป็นตัว HIKSEMI นะครับ ราคาคุ้มค่า หนึ่ง เทราไบต์ สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Power Supply แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่มีหัวต่อแยก PCIe สอง สาย สอง เส้นขึ้นไปนะครับ เพราะว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti เวอร์ชันใหม่ GDDR6X จะกินไฟเยอะกว่านะครับตัวเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ อันนี้ต้องทราบกันไว้ด้วยนะครับ และตัวเคสนะครับผมเลือกเคสที่เป็นไซส์ Micro ATX ไว้ เพื่อที่จะให้เข้าเซตและเป็นเคสแบบมินิมอลสเปคทั้งหมดของจัดให้ในวันนี้จะขึ้นไว้ตรงนี้เลย อยู่ประมาณช่วง สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ถ้ามีโค้ดส่วนลดนะครับในออนไลน์ก็สามารถที่จะใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก ผมว่าจัดดีๆ นี่น่าจะประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน ได้นะ แต่ถ้าจะผสมนะครับตัวมือ สอง เข้าไปด้วยบางส่วน ผมว่าประมาณช่วง สามหมื่น ก็ทำได้นะสำหรับสเปคนี้ และนี่คือจัดให้จัดให้จัดให้ในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการเล่นเกมกันต่อได้เลยครับ เกมแรกครับ RE สี่ Remake เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกับการตั้งค่านะครับ เป็น Priority Graphic ทู เค นะครับ นี่เลย frame rate ไหลๆร้อยบวกบวกนะครับ กับในฝั่งของตัว Resident Evil สี่ นะครับ เวอร์ชัน Remake กราฟิกสวยมากๆ เล่นได้เพลินๆ สนุกๆ เลยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมลื่นๆ config นี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยนะครับ การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เวอร์ชันใหม่เอาอยู่แน่นอนควบคู่กับ ซี พี ยู นะครับ Core i ห้า สิบสามห้าร้อย ตัวนี้ หรือจะเป็นเกมอย่างตัว COD นะครับ Call of Duty ในเวอร์ชันใหม่นะครับ Call of Duty สองจุดศูนย์ นะฮะ เป็น Modern Warfare สองจุดศูนย์ หรือ Warzone สองจุดศูนย์ นั่นเอง ทดสอบนะครับในฝั่งของการ benchmark แบบ ทู เค ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าลื่นไหลหายห่วงเลยสำหรับเกมอย่าง Warzone สอง ครับถัดมาก็จะเป็นในฝั่งของ Cyberpunk นะครับสำหรับ Cyberpunk กับกราฟิกนะครับ เป็นสูงมาก ความละเอียดเป็น ทู เค ก็จะเห็นความลื่นไหลในระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส กับเกมในรูปแบบที่เป็นเกม Triple A Offline ก็เล่นได้อย่างเพลินๆนะครับ นี่คือการ benchmark ทดสอบให้ดูกันในการเล่นเกมครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างเลยครับกับจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้งบ สามหมื่น กลางๆกับมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า สิบสามห้าร้อย ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าแรงขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะครับแต่มันก็ร้อนนิดหนึ่งนะฮะถ้าอยากจะคุมความร้อนให้ดีมากยิ่งขึ้นก็แนะนำใส่ Heat Sink เพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นลำพังแค่เราเล่นเกมไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเราเกิด stream หรือตัดต่อวิดีโอนะครับควรจะมี cooling เป็นตัวช่วยนะครับยี่ห้อดีๆก็ยกตัวอย่าง Enermax Deep Cool ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถช่วยได้หรือจะใส่ชุดน้ำแบบเต็มระบบจาก Corsair ก็ลองดูกันกันแล้วกันนะครับในฝั่งของการ์ดจอเลือกตัวไหนก็ได้ครับแล้วแต่ชอบเลยเพราะว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแต่แนะนำดูในเรื่องของบริการหลังการขายเอาไว้กันแล้วกันใกล้ที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับอย่างเช่นถ้าอยู่แถวเลียบด่วนนะฮะซื้อเลย Synnex นะครับ ประกันใกล้ๆหรือถ้าอยู่แถวแถวพระรามสาม เอส วี โอ เอ นะครับซื้อเลยใกล้ๆแถวนั้นนะครับใกล้ที่ไหนเคลมที่นั่นสะดวกใจดีนะแล้วก็สเปคอื่นๆนะครับเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบใจบางคนบอก RAM สามสิบสองกิกะไบต์แรงไปเยอะไปใช้เป็น สิบหกกิกะไบต์ก็ได้บางคนอยากได้ ดี ดี อาร์ ห้า ปรับเปลี่ยนได้นะครับหรือแม้แต่บางคนอยากจะลดตัว Core ไอ ห้า ลงมาเป็น Intel Gen สิบสาม ตัว หนึ่งสามสี่ศูนย์ ก็ได้เช่นกันนะครับนี่คือจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้ episode หน้าอยากรับชมสเปคไหนอย่างไรงบประมาณช่วงเท่าไหร่เล่นเกมอะไรทำงานอะไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์วันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับจัดให้จัดให้และจัดให้ครับ